สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรารีวิวนะครับจัดส่งนะครับ กับคูโบต้า B สองสี่สองศูนย์นะฮะคันนี้จดทะเบียนปีห้าห้านะครับพร้อมผานพรวนอ้อยหกจานอันนี้ลูกค้าสั่งซื้อจาก อำเภอละหานทรายนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมไม่ได้มาดูรถนะครับสั่งซื้อออนไลน์นะครับได้ของชัวร์แน่นอนนะครับที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ วันนี้นะครับ พร้อมผานพรวนอ้อยนะครับ ก็เตรียมเดินทางกันช่วงเย็นเนี่ยนะฮะ ส่วนพรุ่งนี้ช่วงเช้านะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม นะครับโอเคครับสวัสดีครับ